สวัสดีครับพี่น้องครับ ยังอยู่ครับ ยังอยู่ครับ ว่ามันสิออกครับเมื่อคืนครับบ่ออกครับ แต่ว่ามื้อนี้กินอาหารหน่อยลงครับ กินหญ้าหน่อยลงครับ ปกติหมดนะครับหญ้าอยู่หั่นครับ มื้อนี้กินได้เล็กน้อยครับ พี่น้องครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับ มีลุ้นเข้ามาทุกมื้อครับ มื้อนี้ผิดปกติครับ กินหญ้าหน่อยลงครับ หรือว่าเพิ่นจะเจ็บท้องหรือจั่งใดครับ สังเกตอาการไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ แล้วก็ไผสนใจครับ ยังทันครับพี่น้องครับ ยังทันครับ ฟ้าวโทรด่วนเลยครับ มื้อนี้บ่าวตึงพร้อมจัดส่งด่วนเลยครับพี่น้องครับ ให้เอาไปลุ้นเลยครับ ไปลุ้นกันอยู่บ้านอยู่ซองเลยครับพี่น้องครับ 28,000 ครับ ไก่ๆโทรมาเด้อครับเด้อ ไก่ๆครับ โทรมาได้ครับ งัวท้องใกล้คลอดหายากครับ น้องงัวครับ เอาไปลุ้นกินเองเลยครับพี่น้องครับ ให้พ่อให้แม่ พ่อใหญ่แม่ใหญ่กินครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ครับ สนใจครับ น้องงัวครับ แถมน้องงัว แถมลูกงัวครับ แถมแม่งัวไปเลี้ยงอีกต่างหากครับ หูแฮงครับ สำหรับมือใหม่ครับพี่น้องครับ มือใหม่สนใจเอาไปเลี้ยงครับ งัวตัวนี้ครับ เพราะว่าเพิ่นฮู้ครับ เชื่องครับ ทั้งฮู้ทั้งเชื่องครับ จับได้บายได้ครับ ลูกสามในท้องครับ ผสมโตมาครับ เล็บหน้าเล็บหลังครับ ดีครับ เล็บเหียนดีครับ หัวนมน้อยๆครับพี่น้องครับ จั่งบ่ได้ป้อนนมยากครับ ออกลูกมาลูกหากินเองได้สบายครับ เพราะว่าเพิ่นเคยมีลูกมาแล้วสองตัวครับ ตัวนี้เป็นตัวที่สามครับ อยู่ในท้องครับ สนใจกะโทรกิ่งกังมาหาบ่าวตึงด่วนครับ อยู่บ้านนาวาครับ อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ อยู่ข้างบ้านบ่าวตึงนี่ครับ พี่น้องครับ เมื่อคืนเอามาผูกไว้ครับ ย่านเพิ่นลอยออกครับ ย่านบ่ได้กินน้องครับ พี่น้องเอฟซีท่านใดสนใจครับ โทรมาด่วนครับ 28,000 ครับ มื้อนี้ผิดสังเกตครับ ปกติกินหญ้าหมดเลยครับนี่ครับ มื้อนี้ผิดสังเกตผิดปกติครับพี่น้องครับ ฟ้าวโทรมาเด้อครับเด้อ บ่าวตึงจะพร้อมจัดส่งเลยครับ ให้พี่น้องเอาไปลุ้นอยู่บ้านอยู่ซองกันเลยครับ ท้ายสูง 128 ครับ ลูกสามในท้องผสมโตมาครับ ประกันขาทกขาถอน 15 มื้อครับ สวงสุดสวงจมบ่มีครับ งัวโคม งัวตัวนี้ครับ ขออภัยครับ งัวตัวนี้ครับ เป็นตาเลี้ยงครับพี่น้องครับ สำหรับมือใหม่หัดเลี้ยงครับ เอาราคาเบาๆไปหัดเลี้ยงซะก่อนครับ จั่งขยับขยายเอารุ่นใหญ่ขึ้นมาครับพี่น้องครับ งวดหน้าผสมเทียมพาเอาเลยครับตัวนี้ครับ ครับพี่น้องครับ เป็นตะเลี้ยงเป็นตะเลี้ยงครับงัวตัวนี้ครับ อ้วนมานี่บ่ขี้ลายนะครับอ้วนมานี่ครับโค้งสร้างเพิ่นใหญ่อยู่ครับ แต่ว่าอยู่แถวนี้ขาดหญ้าครับขาดน้ำเลี้ยงครับ จังเอาไปเพี้ยนเอาครับพี่น้องครับออกลูกแล้วครับฉีดยาฆ่าพยาธิบำรุงเข้าไปเลยครับ เพี้ยนแม่นี่ดีบ่น้อยนะครับ ตัวนี้ครับ เป็นงัวกลางใหญ่อยู่ครับ พี่ตาเพิ่นจอยซื้อครับขาดน้ำเลี้ยงครับ จังเพี้ยนเอาครับพี่น้องครับไม่มีปัญหาครับราคาเบาๆครับสบายกระเป๋าเลยครับราคานี้ครับ จับได้บายได้ครับพี่น้องครับโอ้ยงัวยังก็เป็นหูครับครับ หูแห้งครับหูแห้งครับ บ่ดื้อบ่ซนครับ แม้ยังเป็นตะเลียงครับพี่น้องครับ ที่โตนเพิ่นนะครับเอาเพิ่นไปเลี้ยงนะครับแถวใดปลูกหญ้าได้หลายครับพี่น้องท่านใดครับ ปลูกหญ้าได้หลายเอาเพิ่นไปเลี้ยงไปเพี้ยนเอานะครับ เพิ่งได้ลูก3 ตัวครับในท้องครับ นะครับโลกคนตาให้ครับจังหูครับ ว่าถ้าคนตายากก็โลกคนตาให้เพิ่นนำเด้อครับเด้อมันจังหูครับ เมื่อคืนหนาวแห้งครับขนเพิ่นหยึงหมดเลยครับ เบิ่งฟังด้านซ้ายครับวันนี้ครับ เอาตัดสินใจด่วนครับพี่น้องครับมีเวลาอีกบ่โดนครับเอาไปรุ่นเอาเลยครับ เมื่อนี้ผิดสังเกตแห้งครับ กินยาบ่ดีครับเมื่อนี้ครับ ใครเห็นคลิปนี้แล้วครับเฝ้าโทรหาบ่าวตึงด่วนนะครับเด้อเดี๋ยวบ่าวตึงจวดจัดส่งเลยครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวตึงก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนครับพบกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม